ทุกคนสวัสดีค่ะ เช้านี้พลอยพาดูรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอพาดูรถ ห้า ประตูนะคะ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาพิเศษเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถแบบ ช่วงนี้นะคะ ราคาดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับหลายคนเลยนะ เหมาะสำหรับทุกคนแหละนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากเปิดใจกับรถมือสองคุณภาพดีๆ พรีเมียมนะคะ ที่ทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ มาทำความรู้จักกับคันนี้กันเลยดีกว่านะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีรายได้หมื่นต้นๆนะคะ อยากผ่อนรถสักคันนะคะ งบประมาณไม่เกิน ห้าพัน คันนี้ผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันค่ะ Yaris นะคะ เป็นรถจากค่าย Toyota ที่หลายคนน่าจะ ได้ยินได้ฟังนะคะ แล้วก็ได้เห็นบนท้องถนนกันแล้วนะ และวันนี้ค่ะพลอยพาดูนะนะคะ เป็นรถ ห้า ประตูสีขาว ไฟหน้าฮาโลเจน เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้นะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะทุกคนนะคะ พร้อมยางปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะ รถบ้านพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ สีขาว มีไหมใครถูกโฉลกกับสีขาวคะ นี่นะคะ ยางพี่พลอยเห็นว่าเป็นยางโตโยนะ โตโยไทยนะคะ นี่ ด้านหลังก็เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ มีคิ้วสีดำด้านหลังด้วยนะคะ แอบเห็นปลายท่อไทเทด้วยล่ะ อ่า นะคะ เปิดท้ายมาดูกัน สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่กำลังดีนะคะ ไม่ใหญ่ ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ กำลังดีนะ สำหรับเดินทางกันได้ สองท่าน สามท่าน สี่ท่านนะคะ เบาะพับราบได้นะจ๊ะ อยู่ไกลนะคะ อยากดูกันหน่อยนะคะว่ารถนะคะ เป็นยังไงบ้าง น็อตเดิมไหมดูซิ เดิมจ้านะคะ ตะเข็บเดิมไหมคะ เดิมค่ะนะคะ เม็ดอาร์คก็เดิมด้วยเช่นกันนะคะ ตั้งใจคัดมาให้นะคะ ก็จะได้รถประมาณนี้แบบนี้ เพื่อนๆนะคะ เตรียมเอกสารรอได้เลยเรื่องรถ เดี๋ยวพลอยจัดการดูแลให้ค่ะนะคะ สำหรับภายในนะคะ ก็จะได้ที่นั่งนะคะ สบายๆแบบนี้เลยนะ กว้างนะทุกคน เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดู นี่นะจ๊ะ เบาะนะคะ ไม่ได้มีรอยยับใดๆนะ เขาเป็นพรมนะคะ เป็นพรมสลับผ้า เอามือลูบไปก็จะมีรายตามมือเลยนะคะ เนี่ยเอามือลูบได้นะคะ นุ่มสบายนะคะ เข้ามานั่งก็จะแบบ ถ้าจอดที่ร้อนนั่งได้สบายมากเลย เบาะพรมมันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ นี่จอดที่ร้อนแค่ไหนก็ยังนั่งได้นะคะ ให้ดูว่า มีภายในนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นรถนะคะ ตัวเบสิกเลยนะคะ ให้ดูกัน มาขึ้นรถกันค่ะ โอเคนะคะ รถปี สิบหก นะจ๊ะ ไมล์วิ่งไป หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าหกห้า นะคะ ได้ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามาให้นะคะ เกสใส่ของนะคะ มี book service มาให้ด้วยนะคะ ภาษีพรบพลอยต่อให้นะ นะคะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะ ที่มาพร้อมกับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะพูดนะ <laughs> นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว เช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คทุกระบบให้แล้วนะคะ คันนี้ตรงกลางคอนโซลเพื่อนๆเห็นไหมว่า มันก็จะดีไซน์แบบพร้อมใช้งานแบบ basic basic เสียบแผ่น ซี ดี ก็ได้นะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ จะมีจอแสดงผลให้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ก็เป็นรถใช้งานแบบง่ายๆ basic เลยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยู่ไกลๆนะคะ อยากรู้ว่าต้องออกรถยังไงนะคะ พิมพ์ปรึกษาพลอยได้นะคะ หรือว่าติดต่อทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะได้รถสักคันนะคะ ก็สามารถนะคะออกรถได้นะคะ ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่างเลยนะ ฝากกันไว้ด้วยกับน้องยาริสคนนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ รถปี สิบหก ราคาพิเศษเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตลอดสัญญานะคะ ผ่อนเบาๆเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ